มันมีมาตั้ง 20-30 ปีแล้วครับฐานนี้เมื่อก่อนนี้เป็นบ้านเช่าบ้านอะไรเขา ทางหลวงก็มาสร้างก็เลยรื้อก็เหลือตึกร้างนี่ ก็เลยมาอาศัยตึกร้างอยู่พออาศัยได้คุมฟ้าคุมฝนเนี่ยนะ พออยู่ไป ประทังชีวิตไป
ในซอยนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ อยู่เป็นป่าเป็นที่โล่งๆ แล้วก็ถนนเนี่ยเป็นถนนดินแดง เรามาอยู่รู้สึกว่าจะมีบ้านอยู่3หลัง เราหลังที่4 อยู่โดยที่ไม่ต้องเช่าที่ เพราะว่ามันเป็นเหมือนที่รถไฟ เขาก็ให้เราปลูกอยู่เป็นเพิง พออยู่ไปได้สักประมาณสักปี ก็จะมีพวกเหมือนคนที่เขาโดนไล่ที่อะค่ะคุณเขาก็มาเหมือนมาขออยู่บ้าง มารวมตัวกันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น ทางเขตเทศบาลบางอ้อบางพลัดเนี่ยค่ะเขาเห็นว่ามาอยู่กันเยอะแล้ว เขาก็เลยออกเป็นบ้านเลขที่ชั่วคราวให้ พอได้ประมาณสัก 7-8 ปีก็จะมีคุณรังสรรค์เต่าสุบรรณเนี่ยค่ะเขาก็จะมาซื้อที่กว้านซื้อที่แล้วก็ทำเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเป็นตึกเป็นอะไร แล้วผลปรากฏว่าทำไม่สำเร็จ พวกเราก็โดนไล่เหมือนกัน พอโดนไล่นี่พวกเราก็ต้องแห่กันขึ้นตึก พอแห่ขึ้นตึกนี้บางบ้านก็มีทะเบียนบ้านบางบ้านก็ไม่มีเราก็อยู่กันมาจนทุกวันนี้ค่ะ เราก็เรียกกันว่าชุมชน 95/1 ตึกร้าง ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะอยู่กันตึกร้าง ในนี้อยู่ประมาณ 140 ครอบครัว คนก็เกือบ 200อะค่ะ เพราะว่าบ้านหนึ่งก็บางทีก็อยู่กัน 7 คน 8 คน 5 คน บางบ้านก็มีลูกเด็กเล็กแดงเด็กก็ประมาณ 40 กว่าคนนะคะ อาชีพหลักๆก็คือเก็บขยะ แต่เราก็ไม่ทำตัวเป็นสังคมขยะนะคะ ไม่ทำตัวให้เป็นภาระของสังคม คือถ้าคนจะมาอยู่เนี่ยเราต้องคัดคนนะคะคุณ เพราะว่าเราอยู่กันแบบสุขสบายร่มเย็นกันแล้ว เราไม่มีพวกยาเสพติด แล้วไม่มีขี้ขโมย ไม่มีลักเล็กขโมยน้อย ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก เราอยู่กันแบบพี่น้อง แต่ถามว่าถ้าจะมีคนมาอยู่ เราก็ต้องรวมตัวกันในซอยว่าเขาอยากจะขอมาอยู่ได้ไหมอะไรเนี่ย เราก็ต้องรวมตัวกันปรึกษาหารือกันคนเฉพาะในซอย
คนเร่ร่อนคนไร้บ้านหรือคนที่มาอยู่ในที่สาธารณะที่คนไทยจะเรียกว่าโฮมเลสไร้บ้านอะไรต่างๆเนี่ย คือจริงๆเขาเนี่ย คือคนที่ได้รับผลกระทบกับสวัสดิการต่างๆบางคนภาวะชราภาวะ ลูกหลานทิ้ง ภาวะ ที่ต้องรับภาระ มีเงินยังชีพแค่เบี้ยคนชราภาวะที่ครอบครัวแตกแยกภาวะผู้พ้นโทษอุ๊ยมันหลากหลายลงไปลึกถ้าถามแล้วมันก็คือโครงสร้างของการพัฒนาเมือง พัฒนาเศรษฐกิจ ส่วนเรื่องอาชีพเนี่ยอยู่ถนนหรืออยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีความเฉพาะ เราจะพูดมาเสมอว่าแต่ละคนมีอาชีพความถนัดแตกต่างกัน คนนี้ขยันเก็บขยะเราก็ทำเรื่องเก็บขยะให้เขาเก็บขยะเสร็จผมนอนตรงนั้น อันนั้นก็คือการที่เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาแล้วนะ รัฐยอมรับได้ไหมล่ะว่าการที่คนนอนในที่สาธารณะบางส่วนก็ไม่ใช่เรื่องผิด
ตามกฎของเมืองไทยเนี่ยคือถ้าไม่มีทะเบียนบ้านไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยทางรัฐจะไม่ให้ความช่วยเหลือ คนตรงนี้คือมนุษย์เหมือนกันคนเหมือนกัน คนเราสิทธิพื้นฐานมันน่าจะมีอะไรที่เท่าๆกัน ทุกที่ในกรุงเทพมหานครมีคนเร่ร่อนทุกที่คนเร่ร่อนเขาต้องการอิสระนะฮะ แล้วก็แค่อาหารประทังชีวิตไปวันละมื้อหรือ2มื้อนะฮะแค่นั้นเอง
ถ้ามีหน่วยรัฐที่ว่าจะมาทำบ้านให้เราอยู่เราก็อยากได้อย่างนั้นเหมือนกัน เราก็อยากได้ที่อยู่แล้วก็เป็นไปได้แหละเรามีบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่งอยู่ที่ที่มันแบบ ที่เช่าก็ได้หรือว่าที่ที่มันแบบ มันมั่นคงกว่านี้เราก็อยากได้อย่างนั้นในฝันนะคะอยากได้เป็นแบบนั้น
ผมอยากมีที่อยู่นะทำไอ้สวนสำหรับคนแก่
ชุมชนบ้านร้างมันเป็นโมเดลที่อิสรชนเคยเสนอรัฐตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่ปิดสนามหลวงหรือแม้แต่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาบอกว่าจะในรอบแรกที่เขาบอกว่าจะเอาคนเร่ร่อนไปไว้ไหนดีคนไร้บ้านไปไว้ไหนดีเพราะว่าถ้าพูดถึงสถานสงเคราะห์ในประเทศไทย ก็ทุกคนจะหันหลังแล้ววิ่งหนีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในสถานสงเคราะห์ที่เขาพบเจอมาคืออะไรแต่มาตรฐานของสถานสงเคราะห์อาจจะเปลี่ยนไปแต่อย่างน้อยคือไม่มีใครอยากจะเข้าไปอยู่ในกฎระเบียบที่ว่าเช้าตื่นมากินข้าว3มื้อทำนู่นทำนี่คือมันไม่ได้เป็นอิสระในชีวิต คือมันมีหลายโมเดลที่จะทำได้แต่อยู่ที่ว่ารัฐจริงใจจะทำหรือมองว่าปัญหาเนี้ย มันมีส่วนเกี่ยวข้องไหม แต่จริงๆถามว่ากี่รัฐบาลกี่สมัยไม่สนใจคนเหล่านี้ก็เพราะจริงๆแล้วเขามองว่าคนเหล่านี้ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีตัวตน แล้วก็ไม่ใช่ฐานเสียง นั่นแหละก็เลยทำให้แต่ละคนไม่หันมาสนใจ ประเทศไทยไม่ใช่การไร้บ้านโดยการไร้ตัวบ้านแต่มันคือการไร้บ้านในความอบอุ่นความภาวะของรัฐสวัสดิการมันไม่ยากเกินอำนาจรัฐแต่อยู่ที่ว่ารัฐจะทำหรือเปล่า